วันนี้ผัดพริกแกงเขียวหวานปลาดุกครับ ปลาดุกทอดกรอบไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีจะมีผัก กระชายพริกแกงเขียวหวานนะครับสามขีด ผักนะครับจะมีมะเขือเปราะ มะเขือพวง ใบมะกรูด กับใบโหระพานะครับ แล้วก็พริก ชี้ฟ้าหลากสีนะครับ หลายสีลงมือทำไปเลยครับ ที่จะมาทำผัดเขียวหวานแห้งปลาดุก นมคาร์เนชั่นนะครับ ลงมือทำเลยครับ น้ำมันลงไปครับ ปิดไฟนะครับใส่น้ำมัน ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปครับ สามขีดนะครับ ผัดพริกแกงหอมเดียวนะครับ ใส่นมคาร์เนชั่นลงไปครับ นมจืดครับเยอะหน่อย เยอะหน่อย เยอะเลย โอเคครับให้ท่วมเลยนะครับให้ท่วมพริกแกงนะครับแล้วเคี่ยวให้ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆไปนะครับ ผงด้วยน้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บใส่หน่อยจากนั้นใส่น้ำปลาลงไปครับน้ำปลาลงไปเลย เยอะๆหน่อยน้ำปลา ค่อยๆปรุงเอานะครับ ใส่ผักไปเลยครับคือมะเขือครับ มะเขือเปราะมะเขือพวงใส่ไปเลยครับ ใส่กระชายลงไปครับ ให้สุกก่อนนะครับ เกลือครับใส่ปลาดุกที่เราทอดไว้ลงไปเลยนะครับคลุกๆให้ดีนะครับ คลุกกับพริกแกงที่เรา คั่วเมื่อกี้ครับ พริกแกงเขียวหวานครับวันนี้ แกงเขียวหวานนะครับ ใส่คาร์เนชั่น นมจืดคาร์เนชั่นนะครับสำหรับปรุงอาหารนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับใบโหระพาครับ ใบมะกรูดครับ ใส่ไปเลยครับ เราตามไปด้วยพริกหลากสีครับพริกชี้ฟ้าครับแดงเหลืองเขียวขาวครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับใส่พริกไทยครับ ละเลงให้เต็มที่ไปเลยครับจะได้หอมๆนะครับ จากครัวทำเยี่ยงครับอย่างอย่างครับเพราะความแตกต่างไม่เกิดครับ รสชาติใครรสชาติมันนะครับ วันนี้ ผัดพริกแกงเขียวหวานปลาดุกทอดนะครับ ทอดแต่ไม่ต้องกรอบเท่าไหร่นะครับ ตักเสิร์ฟเลยครับ พอผักสดเข้ากันดีแล้วครับตักเสิร์ฟเลยครับ